พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง CSS Autocar นะครับ วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะเป็นรถบ้านหลักหมื่นนะครับ ก็คือเจ้า Toyota Vios Gen หนึ่ง ปี สองพันห้า คันนี้เป็นตัว S นะครับ มา ถ้าใครมีงบหลักหมื่นนะ คันนี้เหมาะมากสำหรับซื้อใช้งานนะ คันนี้เสนอขายไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Vios ปี สองพันห้า ตัวท็อปรุ่น S ไมล์ดิจิตอลดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะ อ่ะ เดินดูรอบคันกันก่อนนะครับ สีเงาๆนะ นี่สีฝากระโปรงฝากระโปรงเงาๆนะ นะพอออกแดดมีกงมีเกล็ดนะครับ เงาเงา สีฝากระโปรงสี หลังคา นะเงาเงาเงาทั้งคันนะคันนี้ นี่ เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆติดรถเลยนะจากป้ายแดงนะ เป็นรหัส หนึ่ง NZ FE เกียร์ออโต้สี่ speed นะ เครื่องเดิมๆเลยไม่เคยวางนะครับ ยังสวยๆอยู่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ความร้อนไม่มีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะ อ่ะ เดี๋ยวดูภายในนะ ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ สี่บานขึ้นลงได้ปกตินะ นี่วิทยุเดิมๆเลยนะครับ วิทยุเทป ซี ดี นะ ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลนะ เกียร์ออโต้สี่ speed คันนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ภายในดำเบาะหนังไม่มีขาดนะ มีลายงาบ้างเล็กน้อยนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นกันนะ กระจกเปิดไฟฟ้านะครับ ภายในหนังดำหมดนะ สวยๆนะ ยังงามๆอยู่นะครับ ชุดแต่งรอบคันมีให้นะ สเกิร์ตข้างท้าย สปอยเลอร์ ด้านหลังนะครับ เป็นของเดิมจากศูนย์นะ ไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มนะครับ ยังสวยๆอยู่ ไฟท้ายเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ ไฟท้ายสวยๆนะครับ ล้อเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะ ยางใหม่ด้วย เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ พร้อมใช้ช่วงล่างไม่ดังนะ เพลาเพลไม่ดังนะครับ นี่ดูยาง ยางยังมี ดอกอยู่นะ ยังใช้งานได้นะครับ ล้อขอบสิบห้านะ เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ เสนอราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แพงกว่ามอเตอร์ไซค์สมัยใหม่หน่อยนึงนะ คันนี้ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมา ทดลองขับกันได้นะ บอกเลยว่ารถสภาพดีๆ ถูกๆนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ โอเคครับ